สาระเร็ว channel สวัสดีครับ สำหรับท่านสมาชิกนะครับ บางท่านที่สนใจที่อยากจะทำ YouTube นะ ตอนนี้นะครับ YouTube ได้เงินดีไหมนะช่องเล็กๆนะครับ ช่องที่ไม่มีชื่อเสียง คนธรรมดาทั่วไปนะครับ อย่างแอดมินนะ มี sub อยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ sub รายได้ต่อคลิปเป็นยังไง วันนี้สาระเร็ว channel จะมาเฉลยให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับช่องสาระเร็วของแอดนะครับ เป็นช่องที่สอนเกี่ยวกับการซ่อมนาฬิกานะ ตั้งค่านาฬิกานะครับ ตอนนี้แอดลงคลิปไปทั้งหมด 700 กว่าคลิปนะครับ 700 กว่าคลิป ใช้เวลาทั้งหมด 5 ปีเนาะ 5 ปีเลยทีเดียว ตอนนี้แอดสร้างรายได้มาแล้วประมาณสัก 3 ปีนะครับ ประมาณสัก 3 ปีได้ เฉลี่ยคลิปที่แอดลงก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ 2-4 นาทีนะครับ ไม่เกินนี้ แอดก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะว่าสำหรับการทำ YouTube ตอนนี้นะครับ ท่ามกลางกระแสของ TikTok นะ หรือว่าจะเป็นของเรียวนะที่กำลังมาแรงนะ YouTube ขนาดนี้นะครับ สามารถเลี้ยงตัวได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่แอดจะเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะ เป็นคลิปนะครับที่เป็นยอดอันดับต้นๆของแอดเลยทีเดียวเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่มียอดวิวประมาณ 180,000 วิวนะครับ ตัวนี้ลงมาได้ 3 ปีละยอด180,000นะครับ180,000แอดเอามาให้ชมก็คือ จะมีรายได้อยู่ที่ตั้งแต่เปิดลงคลิปมานะครับ180,000ก็ได้อยู่ที่ 161 เหรียญนะครับ ลองคูณดูนะครับสำหรับYouTube นะแอดคิดหลังจากที่เขาหักค่าภาษีค่านู่นค่านี่แล้ว เฉลี่ยนะเฉลี่ยก็ประมาณเหรียญหนึ่งจะได้ประมาณ 29 บาทนะครับ ถือว่าโดนหักเยอะพอสมควรนะ ไม่ว่าเวลาแลกเหรียญดอลลาร์เราคูณดูแล้วเนี่ย30 กว่าๆนะครับ แต่พอเราได้จริงๆก็ได้ประมาณ 29 เหรียญนะสำหรับช่องของแอดนะครับ ก็ลองคูณดูเนาะและสำหรับคลิปต่อมานะครับ ก็เป็นคลิปที่มียอดวิวอยู่ที่160,000นะครับ ลงมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะ ความยาวของคลิปก็แค่ 4 นาทีนะครับ 4 นาทีนะ ได้เงินมา ทั้งสิ้นก็ 220 เหรียญ ก็ลองคูณดูนะครับ 220 เหรียญก็เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวลองคูณให้ดูนะครับ เพราะว่าไอเนี่ยมันจะไม่ได้ตามยอดการแลกเปลี่ยนเนาะ เขาก็จะมีการหักนู่นหักนี่นะ แอดก็เลยคำนวณคร่าวๆนะครับว่า 220 เหรียญเนี่ย เราจะคูณที่ 29 บาทนะครับ อันนี้คือหักเรียบร้อยนะ หักภาษีหักนู่นหักนี่ ยอดเงินโอนเข้ามานะครับ ยอดรายได้ทั้งหมดของแอดตั้งแต่เปิดมานะครับ เป็นเงินเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวแอดจะเปิดให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยเนาะ อันนี้นะครับคือรายได้ของช่องนะครับ ที่ทำมาตั้งแต่เปิดนะครับ 2,425 เหรียญนะครับ ลองคูณ 29 บาทดูนะ เดี๋ยวแอดจะคูณให้ดูนะ 2 2425 นะครับ เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เอามาแชร์นะครับ ก็คือ ถือว่า ตั้งแต่เปิดรายได้ตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ก็เพิ่งได้แค่นี้เองนะ เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับ ก็อย่าท้อแล้วกัน ช่วยค่าน้ำค่าไฟนะ แต่ถ้าเราลองขยันกว่านี้ก็ลองทำดูนะครับ แอดก็ถือว่าแอดขยันนะ 700 กว่าคลิป อันนี้แอดก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้สำหรับท่านที่ท้อแท้นะ ลองทำดูได้ไม่เสียหายนะครับ ถ้าเราชอบแนวนี้ก็ลองทำดู